สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
ไม่รักกับเธอจะรักกับใครไม่เคยปล่อยใจให้ใครที่ไหนจะรอจนเธอเปิดใจให้ฉันเข้าไปไม่ว่านานจะเท่าไรอาจจะไม่ดีเพราะแต่เธอยอมรับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
โอ้โห
เพลงอ่ะฟิน
ไม่รู้จัก ดูหน้าแล้วก็
อะไรคุณพี่ ตู่พี่ตู่เรา
โดนว่าตั้งแต่หน้าห้องในห้องหลังห้องแล้ว
ผู้ชายคนนี้สาวๆแบบว่าใฝ่ฝันกันทั้งประเทศ
ปี ด เหรอ
ผู้ชายอบอุ่นดูเปรี้ยวๆเซียวซ่าเบาๆอะไรอย่างนี้
เหรอประมาณนั้นเลยใช่ไหมอธิบายไปเถอะ
ประมาณนั้นเลย <laughs> จะไม่รู้ใช่ไหม อ๋อเขาเป็นเด็กนอกเกิดเติบโตที่อเมริกาอืม
5 ขวบเรียนดนตรีแล้วนะ
ใช
โอ้โห
่
ก็อะไรจะปานนั้นนะคะเพราะว่า คนที่จบจากนอกก็เก่งอยู่แล้วนะปกติ
ใช่ค่ะคือ
แล้วก็พื้นฐานทางด้านดนตรีต้องบอกว่าแน่นเปี้ย
อืมคือคน ที่ส่วนมากเด็กที่เรียนเมืองนอกนั้นเขาก็จะแบบว่าดูแลตัวเอง
ช่วยเหลือตัวเองด้วยทำเอง
ช่วยเหลือตัวเองแล้วก็
เป็นทุกอย่าง
ใช่ ไปอย่างเขาก็จะมีกลุ่มมีอะไรของเขาเนี่ยเขาก็จะไปเล่นดนตรีกันตามร้านอาหารตามไนท์คลับตามอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือไปทำมาหากินได้ตั้งแต่อยู่เมืองนอกแตู่เราอ่ะจริงๆเราเป็นคนที่ชอบพี่โดม
ถ ก เราก็เป็นเด็กนอกนะ
เหรอ
อืม
นอกไหนอ่ะ
เรา
นอกชาน
<laughs> มันนอก
ดิฉันนึกว่านอกชาน
เฮ้ย นอกชานนี่คืออะไรนอกชาน
ระเบียงไง
อ๋อ
ยืนนอกชานระเบียง
นอกชาน <laughs> บ้านนอก
สั้นๆสั้นๆ
อืมเออ
นอกชาน
เออเขานอกจากนั้นเขาก็ยังเขาไม่ใช่แบบว่าไก่กาอาราเล่คุณพี่
แต่ก็เป็นไก่เกยหรือไง
มีความสามารถ <laughs> เออออกอัลบั้มร่วมกับพี่บอยโกสิยพงษ์ด้วย
เหรอ
อืม
เออ ต้องไปทำความรู้จักเป็นการส่วนตัวแล้วล่ะเนี่ย
ได้อ่าใช่เขาจะแนวเพลงเขาจะคล้ายๆกันไงคะ
ดังไหมต้องบอกว่าดังนะ
ดังมากเพลงเขาก็แบบว่าเพราะด้วย
เหรอ
อ๋อเขาเป็นศิลปตัวแทนศิลปินจากประเทศไทยเพียงคนเดียวเพื่อร้องเพลง It's Small World
อืม
ในพิธีเปิดตัวเล่นเปิดตัวเครื่องเล่นใหม่ของ Small World นะคะดิสนีย์แลนด์ฮ่องกง
ฮ่องกงโอ้โห
อืม ใช่
ก็ไปถึงระดับอินเตอร์เลยนะ
จากศิลปิน 4 ประเทศ ฟิลิปปินส์มาเลเซียฮ่องกง แล้วก็ประเทศไทย
อืมแล้วก็ยังได้รับตำแหน่ง
ใช่ค่ะ อืม The most chill guy of the year จากเวที Clio the most อะไรเนี่ย
Eligible
เออ
Best
Bachelor of the Year 2008อู้
Bachelor อืม
อะไรเนี่ย ผู้ชายคนเนี้ย
ขออภัยค่ะแก้อ่านภาษาอังกฤษได้รอดดิฉันก็ก้มเงินหัวมุดเลย <laughs> ยากจริงๆสมแล้วแหละที่เขาจบมาจากอังกฤษนะ
ชื่ออะไรแต่งอะไรนักหนา
อะไรนะจบมาจากอเมริกา
มีเพลงฮิตๆนะเพื่อนกันทุกทีในสวนขวัญวันนี้เพลงประกอบละคร
อืม
เข้าใจฉันไหมถ้าเธอไปพูดทำไมเราชอบมากเลยเพลงนี้
เหงื่อการเด่นลำบากอ่ะที่พูดมาเนี่ยที่ปุยมาบอกที่คุยมา
พูดทำไมเพราะมากคุณพี่
รอ
พูดทำไมใช่ไปแบบแนวดนตรีถึงจะเป็นเพลงแบบว่า นี่แต่ก็แบบว่าสามารถโยกได้อะไรเงี้ยเบาๆแต่โยกได้
เหรอ อธิบายก็ไปอีกคนนึงก็นั่งเอ๋ออยู่
เออ
<laughs>
นะ
เหลือ3 นาทีเอง
เหลือ3 นาทีขายอะไรดีพี่ตู่เราผู้ชายก็นะ
มี วันนี้เราเน้นนิวเกซีไลฟ์พลัสกันเรื่อยๆเลยเธอ
เทปที่แล้ว เทปที่แล้วใช่ เทปที่แล้วเราพูดไปแล้วแต่ว่าเทปนี้เราก็จะมาพูดอีก
แล้วเราจะขายอีกเพราะว่าแฟนคลับเรามีแต่โรคจิตก็คือผู้ชาย
เออ ค่ะ เออ
สังเกตนะว่าแฟนคลับนี่เราจะย้ำมากๆเลยคือผู้ชายโรคจิต
รายการอะไรคะ
ผู้หญิงอยากสวย
ผู้หญิงอยากสวยแต่
คนอื่นก็มีแฟนคลับเป็นคนหล่อๆสวยๆมีคนอยากเป็นแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยของเรามีโรคจิต
อ่า อ่า โรคจิตแฟนคลับโรคจิตใช่
ทุกระดับชั้นโรคจิต
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อรายการเป็นผู้ชายอยากหล่อ
อ๋อมีบกที่ออฟฟิศเราโพสต์แข่งกับเราเลย
นี่เหรอ จริงเหรอ
เขาแอบมาถ่ายในรายการเราด้วยนะ
จริงเหรอ
แอบมานั่งเก้าอี้นี่เลยสีชมพูเนี่ยมีโอกาสกระเด็นหรือเปล่าเนี่ย
ผู้ชายอยากหล่อใช่ไหม ใครน้องวีหรือเปล่า น้องวีหรือเปล่าเห็นหล่ออยู่คนนึงอ่ะน้องวีอ่ะ
อ๋อแต่ น้องวีนี่ไม่ว่าอะไรใช่ไหมบก
ไม่ว่าค่ะอ๋อโอเค
พี่บกนี่คือว่าใช่ไหม
ว่าไม่ได้
<laughs>
อ่ะ
แม่
ก็คือตัวเบต้ากลูแคนที่เราได้คุยไปเทปที่แล้วค่ะคุณพี่
อืม
เป็นตัวสารกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย
อ๋อค่ะ
แถมยังรักษาหรือว่าทำให้แผลหรือว่าเชื้อโรคต่างๆที่เข้าไปในร่างกายเรานั้น
ลดลง
ลดลงแล้วก็ทำให้แผลหายเร็วขึ้น
อย่างโรคเบาหวาน
โรคมะเร็ง
มะเร็งแล้วก็โรคเอดส์ที่ยืดอายุให้ยาวนาน
โรคเอสแต่ว่าโรคเอสนี้ไม่ได้รักษา ทำให้ต่อชีวิตให้ยาวนานขึ้น
แต่ว่าจริงๆผู้ชายก็กินซีวีได้นะ เราจะมาขายแต่เบ็ดก้าเบ็ดผ้า
กินได้ เบต้ากูแคน
เราจะมาขายแต่เบต้ากูแคนได้ยังไง
ไม่เราบอกเขาไปแล้วว่าซิลวี่ก็ทานได้
ค่ะ อ๋อซิวินดีกว่าเยอะ
อ่า ซิลวี่คือช่วยลดน้ำหนักด้วย คนละตัวกันคุณพี่
ก็ถ้าเกิดใครอยากทานซิวี่ผู้ชายได้ไหมดีมากๆเพราะว่าผู้ชายเดี๋ยวนี้ขี้เกียจออกกำลังกายกันถ้าขี้เกียจออกกำลังกายร่างกายมันจะสะสมไขมัน
คนละสรรพคุณกัน ใช่เหรอคะผู้ชายขี้เกียจออกกำลังกายเหรอ
ไม่ใช่บนเตียง <laughs> เดี๋ยวนี้ดิฉันลามกวะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บนเตียง เดี๋ยวนี้ บนเตียงไม่ต้อง
แล้วออกกำลังกายยังไงอะ
เออ ที่อื่นก็ได้หน้าระเบียงก็ได้
ที่
<laughs> ไม่เฉพาะแต่บนเตียงอะไร
สองคนนี่คุณพี่บอกอีสองคนนี้เจอกันเมื่อไหร่มันจะคุยกันแต่เรื่องบนเตียงจริงๆแล้วไม่เชยมากค่ะกว่าจะตามทันนะ
ไม่ ตรงอื่นเราก็คุยเออ
แล้วก็คุยเนาะ ก็นะคะ
โซฟา อ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าถ้าไปเที่ยวเทคนี่ห้องน้ำแค่5 นาทีก็พอ
เหรอทำอะไรไปแต่งหน้าอืม
อ๋อ ผู้หญิงก็เข้าห้องน้ำผู้ชายช่วงนั้นแล้วก็สักพักก็โยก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 
บ้าเขาไปหาของอันนี้หรือเปล่าเปลี่ยนพันผ้าวันนั้นของเดือนอะไรอย่างนี้
สองคนนะแล้วมาไปเข้าห้องน้ำผู้ชายอ่ะ
เข้าผิด เมา
ก็เลยเรียบร้อยเลยออกมาปุ๊บท้องเลย
อืม อืม
<laughs> ป้องกันกันด้วยนะคะคนไหนที่มีพฤติกรรมอย่างที่พี่เจนบอกหนึ่งไม่ป้องกันตัวเองสองให้ดูแลตัวเองมากๆนะคะ
อ่า ใช่ อ่ะวิตามินของเรา
ซีวี B1 เบต้าคูแกนกินเข้าไปเลยคนไหนที่มีพฤติกรรมอย่างนี้นะ
ได้หมด ค่ะอ่ะคุณพี่เบรกหน้า
เรามา ฝากเพลงกันด้วย
เบรกหน้าเรามีเรื่องตั๊กใครคือน้องตั๊กตั๊กสิริพรโอ้น้องตั๊กตายแล้วตั๊กสิริพรน้องตั๊กค่ะ
น้องตั๊ก ค่ะค่ะ
แค่อยากดูแลเธอ รักเธอก็เท่านั้น อาจไม่สำคัญ ก็ไม่เป็นไรแค่เพียง
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
ค่ะ
ช่วงที่สองของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ ดิฉันบิดไหล่ทีไรสู้เธอไม่ได้เลยอ่ะ
บีดบีดบีดอะไรอย่างเงี้ย
ดิฉันก็บิดบิดแล้วนะมันเหมือนมันไม่เต็มใจบิดนะ <laughs> ประมาณนั้นคุณผู้ชมดิฉันบิดตามไม่เก่งไม่เหมือนหล่อนเวลาหล่อนแดนนี่มันย้วยไปทั้งตัวเลยนะ
ไม่เต็มใจบิด ย้วยใช่ไหมเอ เออเมื่อก่อน
ยังไง พี่ตั๊กศรีพรอยู่ยอดเรา
เรียกน้องตักเมื่อกี้นึกว่าฉันนึกว่าอะไรอ่านไม่รู้เรื่องนึกว่าตัก
อ๋อ นึกว่าตั๊กบริบูรณ์
นึกว่าตัก
ตั๊กบริบูรณ์ก็รุ่นเดียวกันนะ
เออใช่เหรอใช่เหรอ
กับเธอ ใช่
ไม่รู้อะใช่ปะน่าจะ
ก็เลข 3แล้ว
เออมั้ง
รุ่นพี่ด้วย
เออ พี่ตั๊กค่ะพี่ตั๊กสิริพรบอกว่าอิ่มตัว
จริงๆเขา
อีก 3 ปีจะเลิกรับงาน
แต่แหมคุณผู้ชมถ้าเกิดคุยกันตอนนี้นะ3 ปีคนก็ลืมแล้วล่ะนี่พูดอย่างหนึ่งนะเพราะว่ายังไงตอนนี้พี่ตั๊กเขาฮอตเหลือเกิน
<laughs> คือ
รายการเพลงทุกรายการเชิญไปเป็น
ไม่ คือ
commentator หมด
ใช่คือนึกออกไหมว่าเขาอาจจะรู้สึกอิ่มตัวแต่ณเวลานั้นอาจจะแบบว่า
มันโกยเงิน
ปัดไม่ได้
ใช่
ใช่เพราะว่างานต่อเนื่องไง
คือช่วงจังหวะที่โกยเงินเนี่ยทุกคนก็น้ำขึ้นให้รีบตัก
ใช
อย่างเรานี่ก็ตักกันใหญ่เลยนะ
่ ตักใหญ่เลยไม่มีน้ำก็ตักตาเหลือกเลยค่ะ
ไม่มีน้ำก็ตัก <laughs> ก็ช่วยน้องบีมกันหน่อยนะคะทุกสายที่โทรมาอย่ามากวนอย่างเดียวช่วยกันซื้อสินค้าด้วยนะคะเพราะว่าน้องบีมก็มีรายได้จากตรงนี้ส่วนพี่เจนอาจจะรอดนิดนึงเพราะว่ามีความสามารถเยอะ
เออ อืม อืม
ไม่ใช่อะไรวันหลังก็โปรดระวังเหมือนกันแต่วันนี้ยังขายได้อยู่
เออโปรดระวัง <laughs> อ่า
เขาบอกว่าอยู่นานแล้วรำคาญ อะไรประมาณนั้นไล่เลยไล่เลย
ไล่ใช่ไหม ไล่ เออพี่ตั๊กเราเนี่ยเขาทำงานตั้งแต่อายุ17เขาบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครเพียงแต่ว่าคือรู้สึกอิ่มตัวแล้วก็อยากดูน้องๆรุ่นใหม่ทำงานบ้างอยากเหมือนแบบว่ากลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิดนครสวรรค์เออคนบ้านเดียวกับเรา
ตอนนั้นเหรอ นครสวรรค์พิษณุโลกด้วยนะดิฉันไม่แน่ใจว่าอยู่จังหวัดไหนกันแน่แล้วเนี่ย
อ๋อ ใช่พิษณุโลกเออ บอกล่าสุดไปหาแม่รู้สึกสบายใจคือคนแบบเริ่มม
คนเริ่มีมีอายุจะกลับบ้าน
อายุขึ้นก็แบบว่า อยากไปเออเขาเรียกว่าอะไร พักผ่อนทำงานมาเยอะอืม
จริงๆไปขายกล้วยหอมด้วยจริงๆคนเราจะขายกล้วยหอม
นะ ขายกล้วยหอม
ก็นี่ไงเขาบอกขายกล้วยหอมกับแม่
อ๋อเหรอ
จริงๆคนเราถ้าเกิดว่าคิดถึงแม่ก็เป็น
เค้กกล้วยหอมคุณพี่ ทำเค้กกล้วยคือทำธุรกิจทำธุรกิจของตัวเองอย่างนี้
ไม่หรอ ดิฉันมองจะก้มเลยนะที่นี่เขาเขียนกล้วยหอมกับแม่ไม่มีเค้กอ่ะ
อืม นี่ค่ะของอีชานคุณพี่ค่ะ
อ๋อเค้กกล้วยหอมข้างล่างอ๋อน้องอิงขาน้องอิง
เออ จ้า
<laughs> ขายกล้วยหอมดิฉันก็เอ๊ะขายกล้วยหอมยังไง
อืม เค้กกล้วยหอมของคุณแม่คิดสูตรขึ้นมาเอง
อ๋อ
คือเนื่องจากแบบว่าคืออาจจะไม่แบบอยากทำงานในวงการแบบว่ามันเหนื่อยเนาะแล้วเขาก็มีลูกชายซึ่งโตกี่ขวบ7 ขวบแล้ว
น้องภูมิก็โตแล้ว
7-8 ขวบแล้วหรือยังไงเออแล้วก็มีเขาปัดอัพค่าตัวลูกด้วยนะอืม
น้องภูมิหลายขวบแล้ว 17 ปีตอนนั้นดิฉันอยู่มหาลัยยังไม่จบเลยจบ20
เนาะ
โอ้ห่างกันไม่กี่ปีเองพี่ตั๊กเอ้ยรีบไปไหน
อืมอืมเนาะพี่เจนยังทำงานอยู่เลยค่ะ
แต่พี่ตั๊กรุ่นพี่เรานะ
อืมก็น่ะก็พี่คือเขาก็อยากแบบว่าไปพักผ่อนเอออะไรบ้าง
อยากพักบ้างไปฟังเสียงพี่ตั๊กกันดีว่าเป็นยังไงค่ะ
จ้ะ
ก็อีกประมาณ3 ปีตั้งไว้นะคะไม่เกินนี้แน่นอน กะ retire ตัวเองสัก 45 อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าพี่ก็อิ่มตัวแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าทำงานในวงการตั้งแต่อายุ 17อะค่ะก็มีความรู้สึกว่า อยากไปแบบว่าใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดแบบแบบไม่ต้องมาเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าไม่ต้องทำงานในวงการอยู่หน้าจอแล้วอะไรเงี้ยอิ่มตัวแล้วแต่ว่าไม่ใช่ว่ามีปัญหาหรือมีเรื่องหรืออะไรแค่อิ่มตัวรู้สึกอิ่มตัวแล้วก็อยากจะไปนั่งอยู่หน้าจอแล้วดูรุ่นใหม่ๆบ้างดีกว่าอะไรเงี้ยอันนี้พี่ก็คุยกับพี่นุ้ยคุยกับทั้งบ้านเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยค่ะทุกคนเขาก็ไม่ว่าเพราะเขาคงเห็นว่าเราทำงานมาตั้งแต่เด็กอะอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็รู้สึกเบื่อแล้วอะไรเงี้ยอยากไปแบบว่าอยู่บ้านเฉยๆทำอะไรที่มันแบบก็แก้ของเราไปอะไรเงี้ยแก้เซ็งไปอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวพี่นุ้ยก็ยังคงทำงานในวงการอยู่นะแล้วก็น้องภูลูกของพี่เนี่ยก็อาจจะทำงานในวงการด้วยก็ได้อะไรเงี้ยไม่แน่อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาให้เขาโตกว่านี้สักหน่อยนึงอะไรเงี้ย ก็คงจะกลับไปอยู่บ้านเกิดนะคะไม่นครสวรรค์ก็พิษณุโลก2จังหวัดนี้แหละค่ะอะไรเงี้ยพี่คงจะไม่ไปทำธุรกิจอะไรที่มันแบบโอ้โหใหญ่โตหรือว่าต้องร่ำรวยต้องได้เงินไม่อะค่ะคงทำแบบว่าแก้เหงาแก้เบื่อมากกว่า คงจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าพี่คงแบบพี่ไม่ได้ไปต้องการแบบว่าจะร่ำรวยหรือต้องการเงินทองอะไรเยอะแยะเพราะว่าพี่ก็อยู่ในวงการนี้มาก็เงินแสนเงินล้านก็จับมาแล้วอะไรเงี้ยเนาะไอ้รถหรูๆก็เคยขับมาแล้วไอ้พวกของแบรนด์เนมแล้วก็เคยใช้แล้วมันก็แค่นั้นนี่หว่ารู้สึกมันก็แค่นั้นน่ะอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ยึดติดอะไรกับตรงนี้เลยอ่ะในจุดหนึ่งได้ไปค้นพบตรงนี้ ไม่เห็นจะยึดติดอะไรกับตรงนี้เลยนี่หว่าคนเราขอแค่แบบว่ามีชีวิตที่มันแบบว่า ไม่เป็นหนี้เป็นสินเนาะร่างกายแข็งแรงอยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นเอ้ยชีวิตคนเรามันต้องการแค่นี้นี่หว่าน้องภูเนี่ยมีละครติดต่อมาอยู่เรื่อยๆเลยแต่พี่ไม่ให้ลูกเล่นละครพี่อันนี้พี่บอกจากใจเลยนะเพราะตัวพี่เอง <laughs> เสียงสัมภเวสีแถวนี้คือจะบอกว่าพี่น้องภูเนี่ยพี่ภูเนี่ยเขาเคยได้เล่นละครเรื่องหนึ่งแล้วพี่ก็รู้สึกว่าสงสารลูกจังเลยว่ะโอ้โหต้องไปนั่งรอคนอะไรเงี้ยรอคนบางคน <laughs> อะไรเงี้ยเพื่อที่มาลูกรอคนบางคนเพื่อที่มาเข้าฉากนัด10 โมงมาบ่าย 3เอ้ยสงสารลูกจังเลยว่าเด็กเนาะอายุแค่นี้ต้องมานั่งรออย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วมันก็ต้องขาดเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เอาดีกว่าเพราะตัวพี่เองพี่ผ่านตรงนั้นมาแล้วเรารู้ไงว่ามันเหนื่อยแค่ไหนแล้วพี่ไม่อยากให้ลูกพี่เนี่ยมันขาดในวัยที่เขาจะต้องสนุกสนานนะในวัยเด็กๆดาราเด็กเป็นอย่างเงี้ยหลายคนที่เขาจะขาดในช่วงนี้ของเขาไปพี่รู้สึกว่าเด็กควรจะได้รับในช่วงชีวิตของเขาอะได้เต็มที่นะพี่ไม่มันไม่ใช่วัยที่ต้องมาทำงานนะพี่พูดได้เลยไม่ใช่วัยที่ต้องมาทำงาน
ค่ะ